นายกรัฐมนตรีไทยมาเลเซีย หารือทวิภาคีเน้นการพัฒนาความเชื่อมโยงชายแดนการค้าการท่องเที่ยวยกระดับความร่วมมือในเวทีอาเซียนครับ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีให้การต้อนรับ ดาโตเซรีอันวาอิบราฮิมนะครับนายกรัฐมนตรีมาเลเซียในโอกาสเยือนประเทศไทย เพื่อการเจรจาทำงานนะครับและหารือติดตามความคืบหน้าเกี่ยวกับความร่วมมือไทยมาเลเซียในสามเรื่องหลักด้วยกันนะครับได้แก่หนึ่งด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโกลกแห่งที่สอง สอง ด้านความสงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ไทยมาเลเซียซึ่งต่างเห็นพ้องร่วมกันว่าจะเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้าเพื่อส่งเสริมความเชื่อมโยงความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจและสามประเด็นภาษีสหรัฐซึ่งนายกรัฐมนตรีครับย้ำว่ารัฐบาลจะเน้นการเจรจาที่ก่อให้เกิดประโยชน์ทั้งสองประเทศเป็นหลักโดยเน้นความสัมพันธ์ที่ดีเชื่อว่าการหารือของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยสิบแปด นี้จะเกิดผลดียังไงก็เตรียมความพร้อมนะครับ
ค่ะแล้วก็มาตรการในการช่วยเหลือผู้ประกอบการไทยที่ได้รับผลกระทบแล้วก็พร้อมสนับสนุนภาคเอกชนในการลงทุนในต่างประเทศขอให้มั่นใจรัฐบาลนะคะจะดูเรื่องนี้อย่างเต็มที่ทุกมิตินอกจากนี้นายกรัฐมนตรีไทยและมาเลเซียได้ร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีแลกเปลี่ยนความตกลงว่าด้วยการก่อสร้างสะพานคู่ขนานข้ามแม่น้ำโกลกค่ะ